วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ กับสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชน ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยลดพิเศษต่ำสุดเพียง 9.99% ต่อปี กับโปรโมชั่นที่ชื่อว่า 9 เดือน 9 Super Surprise Express Loan จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยได้จัดโปรโมชั่นสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต 9 เดือน 9 Super Surprise Express Loan ลดดอกเบี้ยต่ำ 9.99% ต่อปี นานสูงสุด 120 วัน และให้วงเงินสูงสุดถึง 2 ล้านบาท ซึ่งโปรโมชั่นจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 เท่านั้น เพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องภายในครัวเรือนเป็นการชั่วคราว หรือแม้แต่รีไฟแนนซ์หนี้เดิม เพื่อลดภาระดอกเบี้ย เพียงเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือน 30,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้ ซึ่งรายละเอียดของสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล หรือสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย มอบชีวิตอิสระสำหรับพนักงานเงินเดือนประจำที่มีรายได้ต่อเดือน 30,000 บาทขึ้นไป จะรวมหนี้ไว้ที่เดียว หรือวงเงินพร้อมใช้รองรับได้ทุกความต้องการ ซึ่งจุดเด่นของสินเชื่อนี้ก็คือมีวงเงินให้สูงสุด 2 ล้านบาท จ่ายคืนขั้นต่ำเพียง 3% วงเงินหมุนเวียนพร้อมใช้ จ่ายดอกเบี้ยลดลง รีไฟแนนซ์ผ่อนเบา และดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99% ต่อปี นานสูงสุดถึง 120 วัน สำหรับรายละเอียดของสินเชื่อบุคคลไทยเครดิตนั้น เป็นสินเชื่อที่มีวงเงินให้สูงสุด 2 ล้านบาท หรือไม่เกิน 5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน โดยการอนุมัติวงเงินกู้จะขึ้นอยู่กับเอกสารประกอบการพิจารณารายได้ และเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด พร้อมกับผ่อนสบาย จ่ายคืนขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง 500 บาท หรือ 3% ของยอดรวมทั้งหมด แล้วแต่ยอดใดสูงกว่า ให้สามารถวางแผนการใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จ่ายน้อยเมื่อจำเป็นต้องใช้เงิน จ่ายมากเพื่อลดต้นลดดอก และยังได้รีไฟแนนซ์ผ่อนเบา ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด สามารถรวมหนี้ไว้ที่เดียว จบครบทุกภาระ และจ่ายดอกเบี้ยลดลง โดยเสริมสภาพคล่องด้วยการปิดหนี้ดอกเบี้ยแพง ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ลดอัตราผ่อนต่อเดือนที่หนักอึ้งให้เบาสบาย แถมมีเงินเหลือใช้ เบิกจ่ายได้ในยามจำเป็น และไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน โดยมีวงเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ให้สามารถวางแผนการใช้เงินได้ อย่างอิสระ และมีวงเงินหมุนเวียนพร้อมใช้ รองรับทุกค่าใช้จ่าย เพียงโทรไปที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ เบอร์โทรศัพท์ 02 697 5454 เวลา 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา จำกัดได้ 5 ครั้งต่อวัน กำหนดขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทต่อครั้ง และจำนวนเงินเบิกสูงสุดได้ 300,000 บาทต่อวัน และสำหรับอัตราดอกเบี้ยนั้น จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาท ถึง 49,999 บาท อัตราดอกเบี้ย 12.99% นานถึง 60 วัน อัตราดอกเบี้ยปกติ หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 18.99% หรือ MRR บวก 10.19% สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 50,000 บาท ถึง 79,999 บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง 9.99% ต่อปี นานถึง 60 วัน โดยอัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ จะอยู่ที่ 16.99% ต่อปี หรือ MRR บวก 8.19% และสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 80,000 บาท ถึง 149,999 บาท จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% ต่อปี นาน 90 วัน อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ อยู่ที่ 15.99% ต่อปี หรือ MRR บวก 7.19% และสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำต่อเดือน ตั้งแต่ 150,000 บาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% ต่อปี นานถึง 120 วัน อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ อยู่ที่ 14.99% ต่อปี หรือ MRR บวก 8.19% และสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 80,000 บาท ถึง 149,999 บาท จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% ต่อปี นาน 90 วัน อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ อยู่ที่ 15.99% ต่อปี หรือ MRR บวก 7.19% และสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำต่อเดือน ตั้งแต่ 150,000 บาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% ต่อปี นานถึง 120 วัน อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี หลังจากพ้นระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ อยู่ที่ 9.99% ต่อปี หรือ MRR บวก 6.19% ซึ่งมีหมายเหตุดังต่อไปนี้ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ สินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ตามตารางและเงื่อนไขอื่นๆ สำหรับลูกค้าที่สมัคร และได้รับการอนุมัติวงเงิน ระหว่างวันที่ 9 กันยายน ถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 เท่านั้น หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง และอัตราดอกเบี้ยพิเศษต่อปี สำหรับจำนวนเงินที่มีการเบิกใช้ภายในระยะเวลาที่กำหนด ตารางข้างต้น และนับจากวันที่ลงในหนังสือแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปี เป็นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงจากอัตราดอกเบี้ย MRR ตามประกาศบมจ.ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย เท่ากับ 8.8% ต่อปี วงเงินอนุมัติสูงสุด 2 ล้านบาท โดยการอนุมัติวงเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขในการพิจารณาสินเชื่อของธนาคาร โดยคุณสมบัติของผู้สมัคร จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทย อายุ 20-65 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ประจำตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป ซึ่งประกอบด้วยเงินเดือนและสามารถรวมรายได้ประจำอื่นๆ ที่ได้รับเท่ากันทุกเดือน และต้องมีอายุงานไม่ต่ำกว่า 4 เดือน กรณีสมัครเพื่อรวมหนี้ จะต้องมีใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต พร้อมแบบฟอร์มการชำระเงินฉบับล่าสุด และการรวมหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล จะต้องมีใบแจ้งหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล พร้อมแบบฟอร์มการชำระเงินฉบับล่าสุดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ